เรื่องราวของคดีไล่ล่าอาชญากร ผู้ผลิตและค้าแป้งรายใหญ่ ที่ตำรวจและแม้แต่คนในองค์กรค้าแป้ง ก็ไม่รู้ว่าคนสำคัญที่สั่งการคือใคร และต่างรู้จักแค่ชื่อท่านอี จนกระทั่งโรงงานผลิตแป้งโดนวางระเบิดขึ้น และมีแค่เด็กหนุ่มที่เป็นคนงานคนเดียวที่รอดชีวิต นี่จึงกลายเป็นเบาะแสสำคัญที่ตำรวจจะสามารถสาวไปถึงตัวท่านอีได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio และในคลิปนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Believer หนังปี สองพันสิบแปด ภาคหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราก็ไปรับชมแล้วฟังการสปอยกันได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ถนนแห่งหนึ่ง ที่ตัดผ่านภูเขาหิมะ ชายคนหนึ่งกำลังเติมน้ำมันรถด้วยน้ำมันจากแกลลอน หลังเติมเสร็จเขาก็ขับรถออกไป ตัดไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เด็กสาวที่แต่งตัวแนว street punk ที่มีชื่อว่าโซยอน ก็เดินเข้ามาในร้าน ท่ามกลางสายตาแปลกๆของกลุ่มวัยรุ่น ที่กำลังนั่งกินอาหารกันอยู่ในตอนนั้น เธอเดินมาหาสายสืบคนหนึ่งที่มีชื่อว่าวันโฮ ซึ่งตัวของวันโฮนั้นก็กำลังนั่งกินอาหารอยู่เช่นกัน เมื่อโซยอนมานั่งเธอก็ตวาดเด็กสาวข้างโต๊ะที่กำลังนินทาตัวของเธออยู่ครับ จนวอนโฮต้องรีบห้ามไว้ แน่นอนว่ามันทำให้โซยอนเนี่ยโคตรหัวเสียมาก วอนโฮเลยถามไปว่าไม่อยากกลับมาทำงานกับท่านอีหรอ ด้านโซยอนก็นิ่งไปสักพัก วอนโฮเลยบอกให้เธอเนี่ยลองไปสัมภาษณ์ดูพร้อมกับยื่นโทรศัพท์ให้เธอไปหนึ่งเครื่อง โซยอนเลยบอกว่าเธอต้องใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมง เธอเลยชวนวอนโฮเนี่ยให้ไปด้วย แต่วอนโฮก็ไม่สามารถไปได้ ในตอนนั้นโซยอนได้บอกว่าเธอเนี่ยดีใจที่วอนโฮเนี่ยไม่คิดว่าเธอเป็นผู้หญิงบ้าคนหนึ่ง วอนโฮเลยแก้เขินและเรียกเธอว่าผู้หญิงบ้า พร้อมต่อว่าที่ตัวของเธอเนี่ยติดแป้งด้วย โซยอนก็ยิ้มแบบรำคาญและเดินจากไป เช้าวันต่อมาก็มีข่าวว่าอีฮักซึงนักธุรกิจรายใหญ่เกิดหัวใจวายกระทันหันขึ้นมา วอนโฮที่กำลังนั่งดูข่าวอยู่ในตอนนั้น ก็กระวนกระวายและพยายามติดต่อไปหาโซยอน แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ ไม่นานนักโซยอนก็ได้ส่งข้อความภาพมา ซึ่งมันก็เป็นภาพที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งครับ วอนโฮเลยไปหาโซยอนที่นั่น แต่เมื่อเข้าไปก็เจอว่าโซยอนเนี่ยถูกทำร้าย ได้รับบาดเจ็บโคตรสาหัสและหมดสติอยู่ที่พื้น วอนโฮเลยรีบพาโซยอนส่งโรงพยาบาล และในตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลนั้น โซยอนก็พยายามส่งสัญญาณบางอย่างให้กับวอนโฮรู้ เขาเลยรีบนำกระดาษให้เธอไป ซึ่งโซยอนก็เขียนเลขแปดหลักก่อนจะสิ้นใจ เมื่อวอนโฮกลับมาที่สถานีตำรวจหัวหน้าของเขา ก็เรียกเขาไปต่อว่าเรื่องที่เอาโซยอนไปช่วย ด้านหัวหน้าเลยต้องการถอนวอนโฮออกจากคดีแต่วอนโฮก็ไม่ยอม และได้บอกว่าท่านอีเนี่ยส่งข้อความมาหาเขาด้วยตรง แถมยังบอกว่าตัวของมันเนี่ยเป็นคนฆ่าคนของวอนโฮอีกด้วย นั่นเลยทำให้ตัวของวอนโฮเนี่ยไม่สามารถปล่อยคดีนี้ไปได้นะครับและหนังก็ตัดไปย่านชานเมือง โอยอนโอ๊กสาวสวยคนหนึ่งก็ได้ขับรถมาที่นี่ เมื่อเธอจอดรถเธอก็เตรียมเดินเข้าไปข้างใน แต่เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้อาคารหลังนั้นเนี่ยกับระเบิดโคตรรุนแรง จนตัวของเธอกระเด็นแต่เธอก็ยังสามารถลุกกลับขึ้นรถได้ เธอเลยรีบขับรถออกมาจากที่นั่น จากนั้นยอนโอ๊กก็มาที่สถานีตำรวจด้วยร่างกายที่บาดเจ็บเล็กน้อย เพื่อมาเจอกับวอนโฮ เมื่อวอนโฮเห็นแล้วก็โคตรแปลกใจ เพราะยอนโอ๊กเป็นคุณใหญ่คนโตที่คอยสนับสนุนท่านอีนะครับในตอนนั้นยอนโอ๊กได้เสนอว่าเธอจะช่วยวอนโฮจับท่านอีและกับการที่ตัวของเธอเนี่ยต้องปลอดภัยนั่นก็เพราะว่าตอนนี้ตัวของเธอเนี่ยกำลังถูกจ้องเอาชีวิตอยู่นะครับตัดกลับมาที่อาคารที่โดนระเบิดไปจุงอิวและทีมก็ได้เข้ามาตรวจสอบโดยรายละเอียดบางส่วนก็ถูกส่งมาให้วอนโฮตรวจสอบเช่นกันซึ่งเขาก็ได้รับรายชื่อคนเสียชีวิตจากการระเบิดในครั้งนี้ด้วยและได้รู้ว่าอาคารแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงงานผลิตแป้งขึ้นมานะครับและการระเบิดในครั้งนี้ก็รู้เหมือนว่าจะมาจากฝีมือคนยอนโอ๊กที่ได้ยินเธอก็มั่นใจว่าเธอเนี่ยถูกจ้องเอาชีวิตโดยการระเบิดลักษณะนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นสองครั้งแล้วและคนที่ได้รับผลประโยชน์จากการสูญเสียในครั้งนี้ก็คือท่านอีและยอนโอ๊กยอนโอ๊กบอกว่าการระเบิดสองครั้งก่อนเนี่ยอาจจะทำเพื่อเธอก็จริงเพราะเธอสนับสนุนท่านอีเต็มที่แต่ทว่าครั้งนี้เนี่ยท่านอีต้องการเก็บเธอทิ้งยอนโอ๊กเลยบอกเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยท่านอีก็เพิ่งเก็บอีฮักซึงตายไปเช่นกันในขณะเดียวกันจุงอิลก็ได้รับรายงานว่ามีคนรอดชีวิตจากการระเบิดในครั้งนี้ด้วยเขาเลยรีบวิ่งไปดูตัดกลับมาที่ยอนโอ๊กเธอก็เล่าต่อว่าบริษัทของฮักซึงกำลังก้าวหน้าแต่จู่ๆเขาก็ตายแถมคณะทำงานของฮักซึงเกือบทั้งหมดนั้นก็โดนวางระเบิดจนตายในโรงงานเช่นกันนั่นเลยแปลว่าตอนนี้ท่านอีเนี่ยน่าจะกำลังวางแผนการบางอย่างแน่นอนเมื่อวอนโฮถามว่าตัวจริงของท่านอีเนี่ยเป็นใครยอนโอ๊กก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่รู้เพราะท่านอีที่ว่านั้นไม่เคยปรากฏตัวแต่เธอรู้ว่าท่านอีเนี่ยมีชื่อจริงว่าอะไรแต่ตอนนี้เธอก็เหนื่อยมากแล้วเธอเลยต้องการพักและเธอก็มีหมายเรียกจากอัยการหลายฉบับครับเธอเลยอยากให้วอนโฮเนี่ยช่วยจัดการให้หน่อยตัดกลับไปที่ผู้รอดชีวิตจากการระเบิดในครั้งนี้เขาก็มีชื่อว่าซอยองรักซึ่งตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วโดยมีซูยองที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นคนดูแลจากนั้นซูยองก็รายงานให้วอนโฮทราบว่าบ้านของยองรักเนี่ยอยู่ด้านหลังของโรงงานนะครับเขาเลยไม่โดนระเบิดเต็มๆแต่บาดเจ็บจากการถล่มของอาคารแต่ทว่าแม่ของเขานั้นโดนระเบิดตายไปนั่นเลยทำให้เหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีแค่ยองรักและหมาหนึ่งตัวเท่านั้นที่รอดชีวิตตัดกลับไปที่สถานีตำรวจตอนนี้ดูชุนหนึ่งในทีมของวอนโฮเนี่ยก็ไม่พอใจที่ยอนโอ๊กทำตัวเหมือนอยู่บ้านนะครับในตอนที่ดูชุนถามว่าฮักซึงถูกฆาตกรรมจริงใช่ไหมวอนโฮก็ตอบกลับว่าเขาเนี่ยไม่แน่ใจระหว่างนั้นจู่ๆยอนโอ๊กที่กำลังกินข้าวอยู่นั้นก็เกิดหัวใจวายกระทันหันและเสียชีวิตในเวลาต่อมาเมื่อตรวจสอบอาหารที่กินก็พบว่ายอนโอ๊กได้กินยาป้องกันโรคเบาหวานด้วยโดยยานี้คนขับรถก็เป็นคนนำมาให้วอนโฮเลยสั่งให้ดูชุนไปนำตัวคนขับรถมาสอบสวนครับในขณะเดียวกันชูยองก็พบว่ายองรักได้หนีไปจากโรงพยาบาลแล้ววอนโฮที่รู้ก็รีบมาที่โรงพยาบาลเนื่องจากว่ายองรักเนี่ยคือบริษัทสุดท้ายที่โคตรสำคัญนะครับเมื่อไล่เช็คไปเรื่อยๆก็เจอว่ายองรักกำลังยืนดูศพแม่ของตัวเองจากนั้นวอนโฮก็พายองรักกลับมาที่สอนอเพื่อสอบสวนซึ่งยองรักก็มีโทรศัพท์สองเครื่องและหนึ่งในนั้นก็มีข้อความแปลกๆเข้ามาด้วยพอเข้ามาคุยว่าท่านอีเนี่ยเป็นใครยองรักก็ไม่ยอมปริปากเลยแม้แต่น้อยแต่เมื่อพูดถึงหมาที่รอดชีวิตเช่นเดียวกับยองรักยองรักก็ถามเกี่ยวกับอาการของหมาตัวนั้นก่อนที่ทั้งคู่จะไปดูอาการหมาตัวนั้นที่โรงพยาบาลสัตว์ด้วยกันเมื่อรู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของท่านอีวอนโฮก็บอกว่าเขาจะจับตัวของมันให้ได้ตัดกลับมาที่สอนอตอนนี้วอนโฮและทีมก็ได้เข้ามาสอบสวนยองรักนะครับซึ่งยองรักก็บอกว่ามีหลายคนตั้งตัวเป็นท่านอีเลยมีการปฏิวัติล้างบางคนที่ไม่ใช่ท่านอีตัวจริงและตัวของยองรักเองนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องไปดูงานที่จีนแต่ว่าเขากลับมาก่อนตอนนั้นจงอิลก็ยื่นโทรศัพท์ของยองรักทั้งสองเครื่องออกมา ยองรักบอกว่าอีกเครื่องหนึ่งนั้นเขาเอาไปใช้ติดต่อกับลูกค้าจีนและข้อความแปลกๆที่เขาได้รับมันก็เป็นข้อความลับให้เขาพาคนไปยังสถานที่แห่งหนึ่งครับนั่นเลยแปลว่าวอนโฮเนี่ยจะไม่ได้เจอกับท่านอีนะครับยองรักตอบกลับว่าลูกค้าจีนบอกว่าจะยอมขายวัตถุดิบในการทำแป้งให้กับท่านอีก็ต่อเมื่อท่านอีเดินทางมาด้วยตัวเองเท่านั้นและตอนนี้ท่านอีเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ายองรักเนี่ยได้กลับมาแล้ววอนโฮเลยบอกให้ทีมเตรียมตัวให้พร้อมเขาจะเริ่มภารกิจจับตัวท่านอีในอีกสิบแปดชั่วโมงข้างหน้าด้านวอนโฮเริ่มวางแผนปฏิบัติการซึ่งลูกค้าจีนที่จะเข้ามาคุยกับท่านอีนั้นก็มีชื่อว่าจินฮาริมโดยจินฮาริมเนี่ยถือว่าเป็นคนกว้างขวางในวงการค้าแป้งที่จีนทุกครั้งที่ฮาริมทำการค้าแป้งเขาจะสามารถทำได้โคตรเนียนจนวันหนึ่งท่านอีได้ติดต่อและส่งตัวอย่างแป้งไปให้โบลึงที่เป็นคนของฮาริมตรวจสอบนั่นเลยทำให้ฮาริมรู้สึกสนใจจะทำธุรกิจด้วยซึ่งธุรกิจในครั้งนี้ฮาริมจะต้องเดินทางมาที่เกาหลีนะครับและคนที่จะไปรับก็คือลูกน้องรุ่นบุกเบิกของท่านอีที่มีชื่อว่าพักซองชานที่เป็นคนฉลาดทำงานดีและมีความโหดเหี้ยมในตัวยองรักบอกว่าวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ซองชานและฮาริมจะมาเจอกันวอนโฮเลยบอกให้ยองรักเลื่อนนัดซองชานออกไปหนึ่งชั่วโมงพอพวกเขาจะไปเจอกับฮาริมก่อนโดยทีมของวอนโฮนั้นก็เตรียมอุปกรณ์สอดแนมต่างๆติดตั้งบนตัวยองรักด้วยเมื่อภารกิจของวอนโฮเริ่มต้นขึ้นวอนโฮก็ปลอมตัวเป็นซองชานและมายังที่นัดซึ่งที่นั่นทีมของวอนโฮก็มา standby รอเช่นกันเมื่อมาถึงห้องของฮาริมวอนโฮก็เจอชายคนหนึ่งถูกซ้อมและกำลังถูกพาตัวออกไปจากนั้นฮาริมก็สวมกางเกงในตัวเดียวเดินออกมาในสภาพที่มือชุ่มเลือดไม่นานนักโบลึงที่เป็นลูกน้องก็เดินมาทำแผลกับมันเมื่อยองรักกับวอนโฮเห็นแบบนั้นก็เดินออกมานั่งรอที่โต๊ะส่วนทีมของวอนโฮที่ standby รออยู่ด้านนอกนั้นก็ดูภาพเหตุการณ์ผ่านกล้องที่ติดอยู่บนเข็มเนคไทของยองรักไม่นานนักฮาริมก็เดินมาที่โต๊ะพร้อมถามหาท่านอีไปด้านวอนโฮรีบพูดว่าทางบริษัทของเขามีเงื่อนไขในการทำงานหากเขาได้รับวัตถุดิบจากฮาริมก็จะนำไปพัฒนาต่อก่อนที่ท่านอีจะนำมาส่งให้ฮาริมด้วยตัวเองนั่นเลยทำให้ฮาริมที่เป็นคนหัวรุนแรงอยู่แล้วไม่ค่อยพอใจนักแต่ตอนนั้นลูกน้องของมันก็ลากตัวยองรักไปเธอดีใจมากที่ยองรักเอาบัตรเข้างานแฟชั่นโชว์มาให้เธอเลยอยากให้ของขวัญยองรักเป็นเนคไทและพยายามจะถอดเนคไทของยองรักออกนะครับวอนโฮเลยเข้ามาช่วยและช่วยเธอไปแต่โบลิมก็ไม่พอใจเธอหันมาเห็นเข็มกลัดที่ติดกล้องของยองรักเธอหยิบขึ้นมาเลยคิดว่าเป็นของปลอมราคาถูกครับเลยทิ้งลงไปในแก้วไวน์ด้านทีมของวอนโฮที่ดูผ่านกล้องอยู่นั้นก็ไม่สามารถดูต่อได้วอนโฮเลยเปลี่ยนไปใช้เครื่องดักฟังที่ซ่อนอยู่ในนาฬิกาข้อมือแต่ทว่าในตอนนั้นฮาริมเนี่ยก็เริ่มคลั่งพอโคตรอยากเจอท่านอีจากนั้นเขาก็ได้พูดว่าโรงงานของเขานั้นเพิ่งผ่านการไฟไหม้ท่านอีเลยค่อนข้างยุ่งและได้นำยาตัวใหม่ให้ฮาริมลองทดสอบดูครับจากนั้นวอนโฮก็เอายาตัวอย่างออกมาลูกน้องของฮาริมที่เห็นแบบนั้นมันก็กระโจนเข้ามาเล่นแป้งครับและเริ่มเข้าไปนัวเนียกับฮาริมในเวลานั้นวอนโฮก็ถามว่าฮาริมจะให้วัตถุดิบกับเขายังไงแต่เมื่อได้ยินแบบนั้นมันก็คลั่งมากกว่าเดิมก่อนจะกระโจนขึ้นโต๊ะและนำปืนจ่อเล็งไว้ด้านวอนโฮเลยพยายามทำใจดีสู้เสือไปแล้วบอกว่าเขาทำตามคำสั่งของท่านอีเท่านั้นเมื่อฮาริมพยายามสงบสติอารมณ์แล้วมันก็บอกว่าถ้าเกิดมันพร้อมแล้วมันจะติดต่อกลับไป แล้วตอนนี้มันก็ใกล้เวลาที่พักซองชานจะมาแล้วทั้งคู่เลยรีบวิ่งลงบันไดไปห้องควบคุมที่ทีมของเขาอยู่ที่นั่นจากนั้นวอนโฮก็รีบเปลี่ยนชุดเพื่อปลอมตัวเป็นฮาริมส่วนซูยองก็ปลอมตัวเป็นลูกน้องของฮาริมและในครั้งนี้โดชุนก็ได้ให้ปืนกับยองรักไปด้วยจากนั้นยองรักก็ออกมาต้อนรับซองชานที่เดินทางมาถึงโรงแรมพอดีในตอนนั้นแต่ละคนก็ทำตามหน้าที่ที่ตัวเองได้รับด้านดงอูที่เสร็จกล้องช้าเกินไปเลยต้องซ่อนอยู่ในห้องนั้นและเมื่อซองชานกำลังจะเปิดประตูเข้ามาวอนโฮก็นำแก้วไวน์ฟาดไปใส่หน้าของดงอูจนล้มและได้สั่งให้คนลากร่างดงอูไปซึ่งบักซองชานเนี่ยมันก็ไม่สนใจและเดินเข้ามาทักทายครับจากนั้นยองรักก็พาซองชานไปนั่งรอที่โต๊ะเมื่อทั้งคู่นั่งลงวันโฮก็พยายามแสดงท่าทางคลุ้มคลั่งเลียนแบบฮาริมไม่ว่าจะเป็นการถามหาท่านอีไปการพูดจาที่โคตรเหยียดจากนั้นยองรักก็บอกว่าเขาเตรียมตัวยามาให้เมื่อยองรักนำแป้งออกมาซองชานที่มองไปแล้วเขาก็ไม่พอใจเพราะยาเนี่ยมันดูไม่มีคุณภาพสักเท่าไหร่นักสีดูซี่แต่ทว่าในตอนนั้นซูยองก็เผลอทำไวน์หกใส่แป้งของยองรักด้านซองชานเลยบอกว่าไม่ต้องห่วงเขาเตรียมแป้งเฉพาะมาให้กับฮาริมและนั่นมันก็ทำให้วอนโฮเนี่ยโคตรตกใจซึ่งมันก็เป็นแป้งสีฟ้ากับสีขาวนะครับที่มีฤทธิ์กับประสาทโคตรรุนแรงนั่นเลยทำให้วอนโฮเนี่ยโคตรกดดันและไม่รู้ว่าร่างกายของเขาเนี่ยจะสามารถรับไหวไหมด้านยองรักเลยรีบพูดว่าแป้งที่เตรียมมาให้กับฮาริมไม่ใช่ตัวนี้ซองชานไม่ควรนำยาตัวอื่นยื่นมาให้และนั่นมันก็ทำให้ซองชานเนี่ยมองยองรักอย่างผิดสังเกตและไม่พอใจด้านวอนโฮที่ไม่รู้จะทำยังไงเขาเลยแกล้งโวยวายปัดอาหารทิ้งและเอาแป้งของซองชานมาไว้ตรงหน้าเมื่อลองเข้าไปร่างกายของวอนโฮเนี่ยมันก็ไม่ปกติครับเขารู้สึกว่าตัวเองกำลังจะช็อกแต่วอนโฮก็พยายามฝืนตัวเองอย่างสุดความสามารถควักปืนออกมาจากซองชานและพูดอย่างคลั่งว่าครั้งหน้าเขาจะต้องเจอท่านอีให้ได้ก่อนจะไล่ซองชานและยองละออกไปก่อนจะเดินกลับเข้าไปในห้องแต่ไม่นานนักร่างกายของวอนโฮก็ชักเกร็งไปทั้งตัวจนซูยองต้องเข้ามาช่วยด้านยองลักก็รีบพาซองชานออกมาและได้ขอโทษซองชานไปที่เข้าไปยุ่งกับการเจรจาซองชานเลยบอกว่าถ้าคนหน้ายองลักยังเข้าไปยุ่งเขาจะไม่ปล่อยแกไว้แน่ส่วนทางด้านวอนโฮตอนนี้ทีมก็ได้เข้ามาช่วยเรียกได้ว่าอาการโคตรหนักจนต้องปั๊มหัวใจเลยก็ว่าได้นะครับก่อนที่วอนโฮจะกลับมารู้สึกตัวอีกครั้งซึ่งวอนโฮก็โคตรโกรธมากที่ยองรักไม่ทำตามแผนที่วางไว้ด้านยองรักก็ได้แต่เงียบและไม่ตอบโต้กลับแม้แต่น้อยในตอนที่ทีมของวอนโฮกำลังเก็บของอยู่นั้นไม่นานนักฮาริมก็ส่งข้อความมาหายองรักว่าต้องการทำธุรกิจด้วยซึ่งมันก็ต้องทำการผลิตแป้งใหม่นะครับวอนโฮถามกลับว่าโรงงานเนี่ยมันระเบิดไปแล้วจะไปผลิตที่ไหนยองรักเลยบอกว่าเขามีอีกโรงงานที่สามารถผลิตแป้งได้โดยโรงงานนี้ก็จะมีอัจฉริยะสองคนที่สามารถผลิตแป้งได้แต่ทว่าสองคนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่คนในองค์กรไม่สามารถสื่อสารกับคนได้จะติดต่อกับยองรักแค่คนเดียวเพราะยองรักสามารถใช้ภาษามือในการสื่อสารได้จากนั้นวอนโฮก็วางแผนติดตามยองรักอีกครั้งนะครับโดยครั้งนี้เขาจะอยู่ในห้องมอนิเตอร์โดยมีล่ามภาษามือมาช่วยไม่นานนักยองรักก็ส่งสัญญาณภาพกลับมาและเดินเข้ามาเจอวัยรุ่นสองคนที่เป็นใบ้ที่มีชื่อว่าดงยังและจูยังนะครับทั้งสองคนได้พายองรักเข้ามาในตึกด้านยองรักได้บอกว่าเขาเตรียมวัตถุดิบมาผลิตแป้งซึ่งทั้งสองคนก็ตกลงจะผลิตให้นะครับในตอนที่คุยกันจากนั้นทั้งสามคนก็เริ่มเตรียมการผลิตแป้งจากวัตถุดิบที่ได้รับจากฮาริมซึ่งมันก็ใช้เวลากว่าสามสิบชั่วโมงในการทำนะครับจนพวกของวันโฮเริ่มเหนื่อยล้า ในตอนนั้นดงอูก็มาบอกว่าคดีโรงงานระเบิดนั้นถูกตัดสินแล้วว่าเป็นความผิดของยอนอกนะครับและได้รับรายงานว่ายอนอกตายเป็นเพราะยาที่เธอกินประจำซึ่งคนขับรถก็ไม่รู้เรื่องเช่นกันจากนั้นซูยองก็นำเอกสารบางอย่างของยองลักมาให้วอนโฮดูด้วยแล้ววอนโฮก็เรียกยองลักออกมาคุยโดยเอกสารที่ซูยองให้มานั้นมันก็เป็นรูปของพี่ซุนกับลูกของเธอตอนเด็กครับซึ่งเด็กคนนั้นก็ไม่ใช่ยองลักแต่อย่างใดด้านยองลักเลยยอมรับว่าเด็กคนนั้นเนี่ยไม่ใช่เขาและได้เล่าว่าปกติแล้วตัวของพี่ซุนนั้นมีหน้าที่มารับแป้งจากตู้คอนเทนเนอร์แต่วันหนึ่งตอนที่เธอมารับแป้งนั้นเธอได้เจอกับยองรักในวัยเด็กส่วนลูกจริงๆของพี่ซุนนั้นตายด้วยอุบัติเหตุตั้งแต่สี่ขวบแล้วจากนั้นเขาเลยมาอยู่กับพี่ซุนในฐานะลูกของเธอแต่ระหว่างที่ยองรักเล่านั้นซองชานก็ขับรถมาที่นี่และในรถของซองชานเนี่ยก็เหมือนจะมีคนนั่งมาด้วยจากนั้นยองรักก็เดินเข้ามาหาซองชานแล้วบอกว่าไบอันต้องการมาที่นี่นั่นเลยทำให้ทีมของวันโฮที่จับตาดูอยู่เนี่ยโคตรสับสนนะครับพอมันไม่มีชื่อของไบอันอยู่ในรายชื่อผู้ต้องสงสัยเลยแม้แต่น้อยจากนั้นยองรักก็เดินออกมาเจอกับไบอันซึ่งด้านไบอันเนี่ยก็แสดงความเสียใจเรื่องแม่ของยอนรักด้วยนะครับพร้อมนำเงินมอบให้กับเขาแต่ตอนนั้นยองรักก็ถามกลับไปว่าท่านอีส่งไบอันมาใช่ไหมแต่ไบอันก็ไม่ตอบก่อนจะขึ้นรถและกลับออกไปหลังจากที่ไบอันไปแล้วซองชานก็ชกยองรักไปหลายหมัดนะครับโทษฐานที่ไม่อ่อนน้อมต่อไบอันก่อนจะขึ้นรถและขับออกไปอีกคนในตอนที่ขับรถกลับนั้นไบอันก็โทรเข้ามาหาซองชานเพื่อบอกให้เก็บยองรักซะด้านซองชานเลยบอกว่าตอนนี้ยองรักเนี่ยยังทำภารกิจเรื่องของฮาริมอยู่แต่ไบอันก็ไม่สนใจและบอกให้รีบจัดการให้เร็วที่สุดนะครับตัดกลับไปด้านวันโฮก็รีบกลับมาหาทีมในตอนนั้นทีมก็ได้บอกว่าไบอันเป็นลูกคนที่สองของฮักซึงเคยมีคดีทำให้คนในศาสนาจักรตายด้านจงอิวเลยคิดได้ว่าฮักซึงนั้นก็หัวใจวายเช่นกันดังนั้นการที่ไบอันทำผิดแต่สามารถรอดมาได้เพราะตัวของมันมีทนายโคตรฝีมือคอยช่วยและสามารถใช้เงินปิดปากนักข่าวทั้งหมดได้ด้านวอนโฮเลยพยายามหาข่าวของไบอันและพบว่าไบอันเนี่ยมันมีสัญลักษณ์เป็นเลขแปดหรือ infinity เป็นสัญลักษณ์ประจำโครงการซึ่งสัญลักษณ์นี้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องหมายที่โซยอนทิ้งไว้ให้กับเขาวันต่อมาซองชานก็พยายามขอร้องให้ไบอันไว้ชีวิตยองรักก่อนนะครับเพราะตอนนี้ยองรักยังมีประโยชน์อยู่นะครับแต่ไบอันก็ไม่พอใจและได้ซ้อมซองชานจนน่วมนะครับส่วนทางด้านวอนโฮกับดุกชุนก็ไปเอาแป้งที่ทำเสร็จแล้วก่อนจะส่งซูยองไปทำงานอื่นล่วงหน้าส่วนจุงอิลกับดงอูนั้นก็ให้สังเกตโรงงานอยู่ที่นี่ต่อไปในตอนที่ยองรักนำแป้งที่เสร็จแล้วมาส่งให้กับวอนโฮแต่ทว่าในตอนนั้นโบลืมที่แอบติดเครื่องติดตามไว้ที่รถขนวัตถุดิบก็เดินทางมาถึงพอดีและได้จับตัวทั้งสามคนไปที่ห้องของฮาริมครับตอนนี้ทั้งสามคนที่โดนจับตัวมาก็รู้สึกโคตรกังวลใจซึ่งบักฮาริมมันก็สงสัยว่าทำไมถึงเตรียมส่งแป้งเร็วกว่ากำหนดวอนโฮเลยบอกไปว่าตอนนี้ท่านอีเนี่ยต้องการตรวจสอบแป้งก่อนด้านฮาริมที่ได้ยินก็ชักปืนออกมาและหันปืนไปทางดุกชุนเพื่อถามว่าเขาคือท่านอีใช่ไหมวอนโฮตอบกลับว่าไม่ใช่บักฮาริมก็หัวเราะและลั่นไกจัดการดุกชุนลงไปพอตอนนี้มารู้แล้วว่าพวกวอนโฮเนี่ยเป็นตำรวจนะครับอีกด้านหนึ่งดงอูและจุงอิวก็พบว่ามีคนบุกมาถล่มโรงงานและกราดยิงคนในโรงงานทิ้งตัดกลับมาด้านวอนโฮ เขาก็พยายามขอร้องชีวิตกับฮาริมในตอนที่มันกำลังหัวเราะชอบใจวอนโฮก็คว้ามีดหั่นผลไม้แทงไปใส่ขาลูกน้องคนหนึ่งของมันและบังคับปืนของมันกราดยิงไปทั่วก่อนจะลากร่างของดุกชุนออกไปด้วยและได้พบว่าดุกชุนเนี่ยใส่เสื้อเกราะด้วยเลยยังปลอดภัยในตอนที่วอนโฮยิงช่วยยองรักมันก็ทำให้ฮาริมเนี่ยต้องเข้าไปหลบที่หลังเสานะครับซึ่งในตอนนั้นมันก็โคตรโกรธมากตัดกลับมาด้านจุนอิวและดงอูพวกเขาก็ได้วิ่งเข้าไปในโรงงานและพบว่าคนงานทั้งหมดนั้นโดนเก็บหมดแล้วแต่ดงยังและจูยังยังปลอดภัยนะครับทั้งคู่ได้ยิงมาใส่จุงอิวจนโดนยิงใส่แขนเต็มๆจากนั้นดงอูก็พยายามวิ่งตามดงยังและจูยังไปแต่ปรากฏว่าด้านหน้าเนี่ยมีกับระเบิดอยู่ด้วยนั่นเลยทำให้ดงอูโดนระเบิดเต็มๆตัดกลับมาทางด้านวอนโฮอีกครั้งเขาก็ยังคงยิงตอบโต้กับฮาริมแม้บักฮาริมจะเรียกลูกน้องมาสมทบแต่วอนโฮก็สามารถจัดการกับพวกมันได้เมื่อบักฮาริมได้ปืนกระบอกใหม่มาแล้วมันก็กระหน่ำยิงไปใส่วอนโฮไม่ยั้งในตอนที่กระสุนหมดวอนโฮก็ได้พุ่งเข้าไปปะทะกับฮาริมจนปืนของวอนโฮก็เด้นออกไปทั้งคู่เลยใช้หมัดเข้าไปสู้กันบักฮาริมได้ใช้สิ่งของต่างๆฟาดไปใส่วอนโฮไม่ยั้งในตอนที่กำลังซัดกันนั้นยองลักที่เข้ามาก็ลั่นไกไปใส่ฮาริมจนโดนเก็บลงไปจากนั้นทั้งสามคนก็รีบไปดูแป้งที่ลูกน้องของฮาริมเอาไปและเจอว่าเธอเนี่ยเสพแป้งจนช็อกจากนั้นยองลักก็นำแป้งที่เหลือกลับขึ้นมาก่อนที่ทั้งสามคนจะพยายามหาทางนี้อีกครั้งแต่ปรากฏว่าพวกเขาอยู่ที่โกดังคอนเทนเนอร์ทั้งสามคนเลยรีบหารถและขับออกมาแล้ววังนั้นดูชุนก็ได้รับสายจากจุนอิวเพื่อแจ้งว่าตอนนี้ดงอูโดนเก็บไปแล้วซึ่งมันก็ทำให้วอนโฮเนี่ยโคตรโกรธมากเขาเลยถามยองรักไปว่าทำไมถึงไม่บอกเขาว่าคนในโรงงานมีอาวุธด้วยยองรักเลยสารภาพไปว่าเขาเองเนี่ยก็คิดไม่ถึงเช่นกันว่าโรงงานจะถูกโจมตีและคนในโรงงานมีอาวุธเพื่อใช้ในยามจำเป็นและในตอนนั้นซองชานก็ติดต่อเข้ามาหายองรักยองรักเลยมาเจอกับซองชานที่กำลังหัวเสียเนื่องจากว่ายองรักเนี่ยมา late นะครับยองรักเลยกล่าวขอโทษไปก่อนจะส่งแป้งให้กับซองชานด้านซองชานเลยบอกไปว่าเขามีคนผลิตแป้งแทนดงยังและจูยังแล้วและตอนนี้ตัวของมันก็ไม่ต้องการยองรักแล้วไม่นานนักยองรักก็ได้กลับมาหาวันโฮพร้อมก็บอกว่าเขาเสียใจเรื่องของดงอูด้วยแต่วันโฮยังต้องการตัวเขาตัดกลับไปที่สอนอตอนนี้ท่านอีก็ได้ส่งข้อความมาหายองรักแต่ซูยองกับดูชุนก็ไม่สามารถถอดรหัสได้วอนโฮจึงตั้งใจจะให้ยองรักถอดรหัสให้แต่ดูชุนก็ได้เข้ามาขวางไว้เพราะคิดว่ายองรักเนี่ยไว้ใจไม่ได้เพราะคนของยองรักทำให้ดงอูต้องตายแต่ตอนนี้วอนโฮเนี่ยเขาก็ไม่สนใจแล้วก่อนจะโชกไปใส่หน้าของยองรักและบอกให้มันไปจับตัวท่านอีด้วยกันในเวลาต่อมาวันโฮยองรักซูยองจุนอิวและดูชุนก็ร่วมทีมกันเพื่อจับตัวท่านอีอีกครั้งพวกเขาเดินทางมายังสถานีดงซานซึ่งเป็นสถานที่ในรหัสที่ท่านอีส่งมาให้กับยองรักซึ่งตอนนี้ด้านวอนโฮก็ปลอมตัวเป็นฮาริมส่วนซูยองปลอมตัวเป็นลูกน้องของฮาริมเพื่อมาเจอกับซองซานส่วนจุนอิวดูชุนและกำลังสืบนั้นก็รออยู่ด้านนอกจากนั้นซองชานก็ได้พาวันโฮซูยองและยองรักเข้ามาในส่วนการผลิตนะครับซึ่งทุกคนก็ถูกตรวจสอบอาวุธด้วยจากนั้นไบอันก็ออกมาต้อนรับเขาได้พาตัววอนโฮและซูยองไปก่อนจะบอกให้ซองชานพาตัวยองรักไปอีกห้องซึ่งไบอันก็ได้พาทั้งคู่เดินชมรอบๆนะครับด้านวอนโฮเลยถามไบอันไปว่าเขานำตัวยองรักไปกำจัดทิ้งใช่ไหมแต่ไบอันก็ไม่ตอบครับวอนโฮเลยเดินจากไปส่วนทางด้านยองรักเขาก็ถูกซองชานจับมามัดไว้ในห้องพฤกษศาสตร์ครับซึ่งซองชานมันก็ได้ให้ผู้ช่วยของมันฉีดยาบางอย่างให้กับยองรักก่อนจะหยิบมีดมาขู่มันตัดกลับมาที่วอนโฮเขาก็ถามไบอันว่าไบอันเนี่ยคือท่านอีใช่ไหมซึ่งไบอันมันก็ยิ้มและบอกนะครับว่ามันนี่แหละคือท่านอี โดยไบอันนั้นมันก็มีแหวนที่เป็นเครื่องหมาย infinity อยู่ด้วย แต่วอนโฮก็ยิ้มเพราะเขารู้ว่าไบอันเนี่ยไม่ใช่ท่านอีตัวจริง วอนโฮเลยพูดถึงเรื่องหักซึงกับการที่ไบอันเก็บพ่อตัวเองขึ้นมา เมื่อไบอันได้ยินแบบนั้น มันก็เรียกลูกน้องตัวเองเข้ามา ซึ่งมันก็ไม่ค่อยชอบใจในตัวของวอนโฮครับ ในตอนนั้นวอนโฮได้แกล้งใส่อารมณ์ตวาดใส่ลูกน้องของไบอันไป แล้วตอนนั้นเมื่อลิฟต์ในห้องเปิดออกแล้ว เจ้าหน้าที่สาวคนหนึ่งก็เดินเข็นรถเข้ามา ร่างกายเปื้อนเลือดและกำลังร้องไห้ออกมา ซึ่งในกล่องมันก็มีบางอย่างใส่มาด้วย เธอบอกว่าท่านอีให้นำกล่องนี้มาให้กับไบอัน ในตอนนั้นไบอันมันก็โคตรแปลกใจ เมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์จากในกล่องนะครับ ซึ่งมันก็เดินเข้าไปอย่างกล้าๆกลัวๆด้านวอนโฮที่รำคาญเขาก็เปิดกล่องทันที ปรากฏว่าในกล่องนั้นมันมีแขนของซองซานถูกตัดไว้ และในมือก็มีโทรศัพท์ที่กำลังมีสายเรียกเข้า เมื่อวอนโฮคว้าโทรศัพท์มารับ ลูกน้องทั้งหมดก็หันปืนมาทางวอนโฮทันทีนะครับ แต่ตอนนั้นก็มีร่างปริศนาสองคนออกมาจากลิฟต์และได้ปาระเบิดควันเข้ามา และชายปริศนาสองคนนั้นก็เริ่มกราดยิงไปใส่พวกไบอันและวอนโฮ เรียกได้ว่าลูกน้องของไบอันเนี่ยโดนเก็บไปทีละคน ส่วนวอนโฮกับซูยองก็ได้เข้าไปหลบที่หลังเก้าอี้เช่นกัน ด้านวอนโฮที่เห็นไบอันกำลังจะหนีไป เขาก็ได้พุ่งเข้าไปต่อสู้กับมัน ส่วนซูยองก็ได้เข้าไปต่อสู้กับผู้ช่วยสาวของไบอันเช่นกัน ส่วนทางด้านจุนอิวตอนนี้ก็นำกำลังเสริมบุกเข้ามาพอดี ซึ่งพวกเขาก็เจอกับคนงานโคตรเยอะตัดกลับมาด้านวอนโฮและไบอันที่ต่อสู้กันนั้นวอนโฮที่มีแรงมากกว่าเขาก็สามารถจัดการกับไบอันลงไปได้ แต่ไบอันมันก็ใช้มีดที่ซ่อนไว้ในแหวนของมันโจมตีเข้ามาใส่วอนโฮจนได้รับบาดเจ็บเช่นกัน ส่วนซูยองที่สู้กับสมุนสาวของไบอันนั้นก็สามารถจัดการกับมันจนมันทรุดลงไป ส่วนวอนโฮที่โดนแทงเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาได้ใช้หัวเข้าไปโขกไบอันจนร่างทรุดลงไปกับพื้น ในจังหวะที่วอนโฮจะจัดการกับไบอันนั้น ชายปริศนาสองคนที่บุกเข้ามาในลิฟต์ก็ลั่นไกไปใส่แขนของวอนโฮเต็มๆก่อนจะจับตัวไบอันไป เมื่อไบอันได้สติขึ้นมาแล้ว โดยข้างๆก็มีศพของซองซานที่โดนเก็บไปแล้ว และสองคนที่จับตัวเข้ามานั้น ก็คือดงยังและจูยัง ไม่นานนักก็มีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาตรงหน้าเขา ซึ่งชายคนนั้นก็คือยองลัก ส่วนทางด้านวอนโฮก็ได้พวกจุนอิวมาช่วยทัน ซูยองที่บาดเจ็บหนักวอนโฮก็ได้ให้ดุกชุนพาตัวเธอออกไปก่อน และเรียกจุนอิวไปกับเขาพร้อมบอกว่าไบอันถูกใครบางคนจับตัวไปตัดกลับไปในห้องพฤกษศาสตร์ตอนนี้ ยองรักก็บอกว่ามีคนโคตรเยอะปลอมตัวเป็นท่านอี โดยไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วใครคือท่านอีตัวจริง ยองรักได้บอกต่อว่าปกติแล้วคนที่ปลอมตัวเป็นท่านอีจะเอาแต่พูดและมีแค่ไบอันที่ทำการใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งยองรักก็ตามสืบจนได้รู้ว่าไบอันนี่แหละที่เป็นคนปลอมตัวเป็นท่านอี และเราก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วยองรักเนี่ยก็คือท่านอีตัวจริงนะครับ โดยเหตุการณ์ระเบิดที่ผ่านมามันก็เป็นฉากที่เขาจัดขึ้นเท่านั้น ซึ่งผมก็จะขอเรียกท่านอีว่ายองรักเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ยองรักได้บอกว่าไบอันเนี่ยฉลาด แต่ทำพลาดไปสามอย่างซึ่งอย่างแรกก็คือพีซูนที่ถูกระเบิดนั้นเธอทรมานจนตายไม่ได้ตายเพราะระเบิดครับ นอกจากนี้หมาของเขาก็บาดเจ็บสาหัสด้วย และอย่างที่สามก็คือไบอันเนี่ยอ้างชื่อเขา แต่กลับทำพลาดไม่เป็นท่าสงันระหว่างนั้นดงยังและจูยังก็นำสีมาวาดที่หลังของไบอันให้เป็นลวดลายเดียวกับบาดแผลบนตัวของหมาครับ บักไบอันที่จนมุมมันก็ร่ำไห้และขอโทษไป แต่ยองรักก็ไม่สนใจแม้แต่น้อย ก่อนจะสั่งให้ดงยังและจูยังเผาที่หลังของไบอันตามรอยที่วาดไว้ แน่นอนว่าบักไบอันเนี่ยมันก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทรมาน ไม่นานนักวอนโฮก็ได้รับโทรศัพท์จากคนที่มีชื่อว่าท่านอี ซึ่งก็แน่นอนว่าคนที่โทรเข้ามานั้นก็คือยองรักที่บอกว่าวอนโฮจะเจอกับท่านอีที่ชั้นหนึ่งของสถานีเมื่อวอนโฮได้ยินแบบนั้นก็รีบวิ่งไปที่นั่นแต่พอวิ่งมาถึงชั้นหนึ่งแล้วคนก็โคตรตกใจเนื่องจากว่าวอนโฮเนี่ยมีเลือดท่วมตัวแถมยังมีปืนด้วยเมื่อวิ่งมาถึงใจกลางสถานีแล้วเขาก็เจอกับไบอันแต่ทว่าไบอันเนี่ยก็ยังไม่ตายนะครับและตอนนั้นเองเขาก็นึกถึงยาที่หายไปซึ่งยาตัวนั้นมันก็มีชื่อว่าไลกาวอนโฮเลยจำได้ว่าเขาเคยเรียกมาโดจินอยู่หลายครั้งแต่มันก็ไม่หันแต่อย่างใดเขาเลยลองเรียกว่าไลกาและเมื่อเรียกชื่อนี้มันก็หันมานะครับวอนโฮเมื่อคิดได้เขาก็รีบขับรถไปที่โรงพยาบาลสัตว์ทันทีแต่เมื่อไปถึงก็พบว่าไลกาเนี่ยถูกพาตัวไปแล้วและคนที่พาตัวมันไปก็คือยองลักที่ตอนนี้หนีไปพร้อมกับดงยังจูยังและไลกาแล้วในเวลาต่อมาคดีของท่านอีทางตำรวจก็สรุปได้ว่าเป็นฝีมือของไบอันแม้ว่าวอนโฮจะแย้งกับหัวหน้าของเขาว่าไบอันเนี่ยไม่ใช่ท่านอีแต่อย่างใดแต่หัวหน้าก็บอกว่าไบอันเนี่ยเป็นคนสารภาพเองอีกอย่างแม้ว่าวอนโฮจะรู้ว่ายองรักเป็นท่านอีแต่เขาก็ไม่รู้ชื่อจริงหรือสัญชาติของยองรักเลยแม้แต่น้อยนั่นเลยแปลว่าวอนโฮเนี่ยไม่มีทางจับยองรักได้ร้อยเปอร์เซ็นต์วอนโฮที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็นึกถึงโซยอนขึ้นมาเขาเลยตัดสินใจที่จะเลิกเป็นตำรวจแล้วและเมื่อเดินออกมาจากห้องทีมของวอนโฮก็เตรียมแผนการจะจับยองรักอีกครั้งวอนโฮเลยบอกว่าคดีนี้เนี่ยมาจบแล้วและอยากให้ทุกคนเนี่ยกลับไปพักซะและอย่าหมดกำลังใจในการทำงานต่อไปและภาพก็ตัดมาที่ถนนท่ามกลางภูเขาหิมะชายที่ขับรถก็คือวอนโฮเขาขับมายังบ้านหลังหนึ่งท่ามกลางภูเขาหิมะเมื่อมาถึงแล้วเขาก็ตะโกนหาไลกาไม่นานนักไลกาก็วิ่งมาหาเขาส่วนดงยังกับจูยังก็เดินออกมาหน้าบ้านแบบโคตรงงและไม่นานนักยองรักก็เปิดประตูบ้านออกมาซึ่งมันก็โคตรแปลกใจที่เจอวอนโฮนะครับซึ่งยองรักมันก็ไม่คิดว่าวอนโฮจะติด จี พี เอส ไว้ที่ตัวของไลกาวอนโฮเลยตอบกลับว่าเขาติดไว้เพื่อยองรักหนีไปด้านยองรักถามกลับว่ามาที่นี่ทำไมทางทางที่ท่านอีก็ตายแล้ววอนโฮเลยตอบกลับว่าท่านอีเนี่ยตายแค่ฉากหน้าเพราะยองรักยังอยู่ยองรักเลยถามกลับไปว่าวอนโฮรู้เลยว่าเขาคือใครเขายังไม่รู้เลยวันที่เขาติดมาในตู้คอนเทนเนอร์พ่อแม่เขาก็มาด้วยแต่ทั้งคู่เสียแป้งมากเกินไปจนตายไปต่อหน้าต่อตาเขาซึ่งวอนโฮเนี่ยก็พูดไม่ออกนะครับจากนั้นยองรักก็ได้ชวนวอนโฮไปดื่มกาแฟด้วยกันในตอนนั้นทั้งคู่เอาปืนวางบนโต๊ะวอนโฮมองไปที่นอกหน้าต่างและถามยองรักว่าเขาเคยมีความสุขไหมจากนั้นภาพก็ตัดมานอกบ้านและเสียงกระสุนหนึ่งนัดก็ดังขึ้นจากนั้นเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงก็จบไปแล้วนะครับซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหก คะแนนและได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปอีก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบและเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ